ได้ครับ มาดูลูกเล็กครับผม เจาะนิดเดียว ลูกโลหน่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันครับ ดูลูกเล็กมั่งครับผม ลูกใหญ่ดูทุกวันครับ
เรียนไหมครับพี่ลงมาได้ครับ
มาดูกันครับ เนื้อแห้งครับ บ๊อบดู อยากเล่นกับน้องป่ะเล่นกับน้องไหม
นี่น้องก็นี่มาเล่นกับน้องนี่เร็วๆมา
เล่นกับน้องไหม
เนี่ยน้องเนี่ยน้องอยู่ในรถเนี่ยเร็วๆมา มาที่เร็วๆเนี่ยมาเล่นกับน้องเร็วๆ
เนื้อแห้งๆเลยครับ
มาเล่นกับน้องได้มาเร็วๆเนี่ยน้องอยู่ในรถเนี่ยเร็วๆ
มองดูเนื้อเหนียวครับ น่าจะอร่อยอร่อย
เนี่ยมาหาน้องนี่เร็วๆ
เหนียว
เนี่ยน้องก็อยากเล่นด้วยนะเร็วๆ
แกเดิน หลายรอบแล้วนั่นน่ะเดินหาทุเรียน
ใช่ป่ะ
ใช่ร้านโน้นเขาขายถูกกว่าเรานะแต่สงสัย
เนื้อไม่มีเนื้อที่เคยเก็ตต้องการ
น่าจะนิ่มหมดแล้วอ่ะ ลูกเล็ก4 ภู 5 ภูครับ สวยเหมือนกันนะ เนื้อแห้งๆเลย พอไปชั่งดูได้เท่าไหร่ ประมาณลูกไม่กี่โล โลกว่า
โล4ได้5 ขีด
ครึ่งโลครับ ก็คุ้มครับผม พามาดูลูกเล็กครับผมวันนี้อยู่ที่ตลาดหนองไผ่แก้วครับ
เนี่ยมาเล่นกับน้อง
โอเคครับผมขอบคุณครับ